วันนี้พามากินบุฟเฟ่ชาบูปิ้งย่างอาหารญี่ปุ่นที่ The Crystal เอส บี ราชพฤกษ์อันนี้เป็นยำแซลมอนแบบสั่ง อันนี้แซลมอน burn อันนี้เป็นอิคุระ เฮ้ย เราเจออะไรเนี่ย คนดูทั้งประเทศเป็นพยาน มันเลยจุดอร่อยมันนิดนึงอ่ะ เขามีเมนูพรีเมียมเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ราคาสุทธิหนึ่งสี่สี่สาม แต่ถ้าเป็นบัตรเครดิตหนึ่งสี่แปดหก เพิ่มมาประมาณสี่สิบบาทนะครับ ก็จะเพิ่มเป็นคานิมิโซะแล้วก็เป็นมากุโระมีโฟกรา มีอะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเจ็ดสี่เก้า ราคาสุทธิแปดร้อยหนึ่งบาทนะครับ ก็จะเป็นเน้นเนื้อปิ้งย่าง แล้วก็มีของที่เหมือนเคยมารีวิวแล้วตอนนู้น แต่ถ้ากินราคาธรรมดาอยากได้บุฟเฟ่โฟกราเพิ่มเพิ่มคนละเก้าสิบเก้าบาท ก็สามารถมีบุฟเฟ่โฟกราเพิ่มได้อันนี้จะสตาร์ทเริ่มต้นจากราคา ห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ ถ้าเป็นบัตรเครดิตก็จะเป็น ห้าร้อยห้าสิบห้า ก็จะเน้นเป็นซูชิแซลมอนนะครับ แล้วก็จะมีพวกนี้ แล้วก็มีของทอด มีเทปันยากิ แต่ถ้าเพิ่มมานะครับ เป็น เจ็ดร้อยสี่สิบแปด นะครับ หรือ เจ็ดร้อยหกสิบเก้า เนี่ย ก็จะมีชาบูเพิ่มเข้ามา ก็จะเป็น ซุปให้เลือกก็คือเป็น หก ซุป kitsune ชาบู kitsune ซุกี้ยากิ ซุปเนื้อ มิโซะทงคัตสึ ต้มยำ แล้วก็ตันตัน คล้ายๆจะเป็นต้มยำน้ำข้น มีคล้ายๆเหมือนพริกเผาด้วย แล้วก็ จะมีเป็นชาบูเพิ่มขึ้นมา มีซูชิหลากหลายเพิ่มขึ้น แล้วก็มีเทปันเพิ่มขึ้นมาอีก แล้วก็จะมีของหวาน โซนของหวานเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เป็น แปดร้อยหนึ่ง บาท ตรงนี้ก็จะเพิ่มปิ้งย่างเข้ามาด้วยนะครับ อันนี้ก็คือแค่เพิ่มจากชาบูมาเป็นปิ้งย่าง แล้วก็เป็นราคาใหม่ล่าสุดของเขาก็คือ หนึ่งสี่สามสาม ตรงนี้นะครับ ก็คือจะเพิ่มเป็นซูชิโฟกรานะครับ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้กินชุดนี้ เพราะเรารู้สึกว่า ถ้ามันจะ พันสี่ร้อย กับ พันห้าร้อย เงี้ย เรามีเมนูเพิ่มขึ้นมา มันจะเป็นเน้นเป็นซูชิเป็นส่วนใหญ่ ไม่ได้มีซาชิมิอะไรเพิ่มขึ้นมามาก เราจะกินเป็นชุดนี้นะครับ สวัสดีครับ ยังไม่ได้นำตัวนี่คือ Channel ลายแทงกับผมโอนะครับ วันนี้เรามากินกันหลายคนเลยกับร้าน kitsune ที่ ให้ดูไปตรงด้านหน้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศการจัดโต๊ะก่อน อันนี้เรารอคิวนานนิดนึง เพราะว่าเรามาเป็นห้าคน ห้าคนเขาจะต้องรอโต๊ะใหญ่ที่มันเกินสี่คน อันนี้เป็นจริงๆเป็นโต๊ะสำหรับแปดคนนะครับ เขาจะมี เป็นหม้อชาบูส่วนตัวให้เลือกได้สองซุปนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเตาปิ้งย่างให้ จริงๆอันนี้จะเป็นโต๊ะสำหรับแปดคนนะ วันนี้พ่อกับแม่มาด้วย แล้วก็มีเมย์ แล้วก็มีตังนะครับ เสร็จแล้วตอนมาถึงเขาจะให้เราเลือกน้ำซุปก่อน เขาจะมีให้สั่งที่เป็นเล่มเมนู พวกเล่มเมนูอันนี้จะให้สั่งนะครับ แล้วก็จะมี หลายๆอย่างที่จะเป็น station ที่บริการตัวเอง เดี๋ยวเราจะไปดู station กัน นี่เป็นปลายปี สองพันสิบเก้า นะครับ เขาจะย้าย station น้ำมาตรงนี้ จะมีน้ำเปล่าให้ด้วย มีชาเขียวมะลิ ชาเขียวอัญชันเลมอน น้ำพันน้ำมะนาว แล้วก็ Ocean Brew ฝั่งตรงข้ามจะเป็น station ของหวานนะครับ มีบิงซู เอ่อ ถ้าเป็นร้านญี่ปุ่นเขาจะเรียกคากิโกรินะครับ แล้วก็มีเค้กต่างๆ แล้วก็มีของพวกนี้ให้หยิบได้ ตอนนี้จะเป็นโซนชาบูที่เป็นของแปรรูปต่างๆ พวกชิ้นต่างๆ มีผัก มีเห็ด มีของพวกนี้ หันกลับมาก็จะเป็น station ซูชิที่เรา สั่งนะครับถัดมาตรงโซนหน้าร้านนะครับก็จะมีขนมจีบกุ้งขนมจีบหมูแล้วก็มีลาวาบันนะครับเป็นซาลาเปาลาวาไข่เค็มตัวนี้เป็นโซนน้ำสลัดนะครับแล้วก็จะมีผักสลัดต่างๆน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มีแซลมอนหั่นเต๋าให้เผื่อเรากินยำแซลมอนนะครับก็สามารถทำได้เลยมีไข่ให้แล้วก็จะเป็น น้ำมะนาวแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆสมัยก่อนเขาจะมีให้หยิบตรงนี้นะครับแต่วันนี้จะเป็นสั่งไอติมที่นี่จะเป็นไอติมไอเฟรชนะครับแล้วก็จะมีรสหลากหลายให้เลือกถัดมาก็จะเป็น station ที่เป็นน้ำอัดลมแล้วเดี๋ยวนี้เขาจะไม่ให้เอาแก้วออกนอกร้านแล้วสิ่งที่เปลี่ยนไปกับการมาครั้งนี้เป็นปลายปี สองพันสิบเก้า นะครับก็คือโซนที่เป็นของทอดที่เคยทำเองแล้วก็ของที่หยิบเองเนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับก็จะคือจะเน้นให้เราสั่งที่โต๊ะนะครับง่ายๆการตกแต่งโต๊ะเนี่ยเขาจะมีทิชชู่นะครับมี อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นโซยุโชยุหรือเปล่านะฮะหรือเป็นซอสบาร์บีคิวแล้วก็จะมีซอสเกาหลีให้ แต่อันเนี้ยน่าจะเป็นน่าจะเป็นซอสบาร์บีคิวมากกว่าเพราะว่าเขามีอันนี้ให้วิธีปรุงแบบนี้เราก็หยิบมาเป็นไข่ดิบเพราะว่าเราสั่งเป็นซุปชาบูน้ำดำไปเดี๋ยวจะกินกับไข่ดิบแล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้ที่เราปรุงเพิ่มมาอันนี้ก็จะเป็นตะเกียบแบบนี้เขาจะใช้เป็นตะเกียบพลาสติกแบบนี้นะครับมีอันนี้ตักชาบูแล้วเขาจะมีที่คีบไว้ให้สำหรับปิ้งย่าง เดี๋ยวชิมจากน้ำซุปก่อนก่อนที่มันจะร้อนนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเริ่มจากอันนี้เป็นซุปชาบูน้ำดำโอ้ยหวานอ่อนๆคือที่นี่จะไม่หวานมากนะครับในส่วนของชาบูที่เป็นน้ำดำจะเป็นความหวานหอมบางๆจางๆรสชาติไม่เข้มข้นมากเกินไป ซุปคอมบุก็จะเป็นกลิ่นหอมสาหร่ายนิดนึงแล้วก็รสชาติจะจืดๆแล้วมีความนวลๆส่วนนี้จะเป็นซุปทงคัตสึนะฮะอันนี้หม้อเม ทงคัตสึจะออกเค็มๆนิดนึงนะครับเป็นมิโซะทงคตสึไม่ทงคัตสึนะทงคัตสึคือหมูทอดแต่นี่คือทงคตสึนะครับก็จะเป็นซุปแบบนี้มีเค็มอ่อนๆนะครับนิดนึงวันนี้คนไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็อ่ะเดี๋ยวเริ่มจากอันนี้จิ๊กโฉ่ที่นี่มันไม่ใสเนาะอันนี้เป็นขนมจีบกุ้งมันดูข้นๆยังไงไม่รู้อะ มีความกรุบของกุ้งขนมจีบเหมือนขนมจีบเซเว่นปกติแล้วก็เออแต่จิ๊กโฉ่มันมีแปลกๆรสชาติมันไม่ได้ใส แต่ base ของมันคือเปรี้ยวอันนี้เราปรุงเองนะครับนั้นมันจะไม่ใช่น้ำจิ้มสูตรปกติของที่นี่เป็นน้ำจิ้มสุกี้ที่ผ่านการปรุงใส่น้ำมะนาวไปเยอะ เปรี้ยวหอมหอมกลิ่นกระเทียมชัดมากเพราะว่า กระเทียมมันทะลักเข้าไปเยอะมากอันนี้เป็นพอนสึ based on เปรี้ยวที่ชัดมากแต่ว่าเมย์ใส่กระเทียมเข้ามาเยอะอันนี้จะเป็น ซีฟู้ด เปรี้ยวเปรี้ยวกลิ่นอาหารทะเลชัดมากสำหรับเหมาะสำหรับอาหารทะเลล้วนๆเลยหวานตามมานิดหน่อยแต่ว่าเปรี้ยวชัดเผ็ดตามอันนี้เป็นน้ำจิ้มงาไม่ข้นจัดแต่ข้นหน่อย หวานอมเค็มมันไม่ได้หวานอย่างเดียวจิ้มงาบางที่จะหวานนำแต่อันนี้มีเค็มด้วยแต่หอมแล้วมีความข้นของงาวันนี้คนไม่ได้เยอะมากแต่ว่าอาหารมาเสิร์ฟไม่ไม่เร็วมากนะครับก็ตอนนี้เราก็ยังรออาหารอยู่อันนี้เป็นยำแซลมอนแบบสั่งนะครับไม่ใช่แบบที่เอามาเองนะน้ำจิ้มมันจะไม่เหมือนกันเห็นไหม ก็จะเป็นแซลมอนหั่นเต๋า มีความเปรี้ยวเผ็ด มันจะคนละโทนกันนะ เวลาสั่งมันจะเป็นความเอ่อคล้ายๆปลานึ่งมะนาว แต่เนี้ยมันจะเป็นเปรี้ยวแบบซี food เลยอ่ะ มีหมูอันนึงใช่ไหมที่มาสั่งมานะครับ ก็ลายสวยงามใช้ได้อยู่นะฮะ อุ๊ยอันนี้ลายสวยเลยปานกลาง อันนี้เดาว่าอันนี้น่าจะเป็นหมูแน่เลยนะครับ คือจริงๆอ่ะถ้าไม่มีซอสเนี่ยเขาไว้สำหรับกินชาบูนะครับ แต่ว่าถ้ามีซอสแบบนี้สำหรับปิ้งย่าง แต่ว่าถ้าจะบอกว่านี้ปิ้งย่างเนี่ย มันจะบางแล้วทำให้ติดเตาง่ายนิดนึง งั้นเราต้มกินแล้วกัน ลองกับซุปอันนี้ก่อน เราจะเทสความนุ่มของเนื้อนี่นะครับ เริ่มจากเนื้อแบบนี้ก่อน ตรงส่วนที่เป็นเนื้อเนื้อนี้มีให้เคี้ยวนิดหน่อย แต่ส่วนมันๆมันจะมีมันจะมีความเหนียวแถวๆนี้นิดนึงนะครับ เดาว่ามันน่าจะเป็นตรงนั้น แต่ว่าก็ถือว่านุ่มใช้ได้ อันนี้น่าจะเป็นหมู บางมากนะครับ จริงๆความบางขนาดนี้มันเหมาะสำหรับชาบูอ่ะ ถ้าเป็นหมูเนี่ยต้องสุกนิดนึง งั้นระหว่างเรารอหมู เดี๋ยวเรามาเนื้ออันถัดไปก่อน นี่ครับ อันนี้จะเป็นเนื้ออีกอันที่ลายสวยงาม อ๋อ นึกว่าแผ่นยาวไม่ยาวมาก แล้วเนื้ออีกอันนึงจะไม่เหมือนกัน แล้วก็อันสุดท้ายที่มันเยอะ งั้นเดี๋ยวระหว่างรอ รอเนื้อ เดี๋ยวเราขอสลับมากินซูชิก่อน เดี๋ยวขอเริ่มจากนี่โฮตาเตะซอสเมนไตให้ซอสเยอะ ข้าวเป็นไซส์ปกติที่เป็น à la carte หอยเชลล์นุ่มประมาณหนึ่ง ข้าวลูกใหญ่เต็มปาก ซอสเมนไตมีความหวานอมเปรี้ยวอ่อนๆ โอ้ย อันนี้ได้แล้วแหละ ไฟแรงมาก เพราะว่าเนื้อมันมีมันแทรกไง พอมันไม่ไม่หนา มันทำให้ติดกระทะแบบนี้แหละ งั้นเอาจริงๆนะ พอย่างเสร็จจะไม่ได้เลยอันไหนเป็นอันไหน อันนี้หมู โอเคแต่แค่นี้เอง อืม ความที่มันมีซอสมา เข้าใจสาเหตุที่เขาทำให้บาง เพราะว่าเพื่อต้องการให้การราดซอสมันเข้าเนื้อ เพราะว่าเขาจะแล่รอไว้ เขาจะมีตู้เย็น ใช่ไหม แล้วพอจะเสิร์ฟเขาก็ราดซอส พอมันบางมันทำให้ซอสเข้าเนื้อ มันก็ต้องแลกกันมากับความที่มันติดกระทะนิดนึง แต่มันก็จะมีรสชาติหวานอ่อนๆที่อยู่ในเนื้อเวลาย่างแทบไม่ต้องจิ้มเลยนะครับ อันนี้อีกอันนึง อันนี้ที่เป็นเนื้อ อืม อันนี้จะหวานหอม ทุกอย่างจะนุ่ม อันเมื่อกี้จะมีขอบขอบกรอบๆนิดนึง มันเยอะมากเลย ถ้าไม่ได้ต่างเยอะ เอาเป็นว่าตอนมาสั่งเลือกว่าจะกินมันเยอะหรือมันน้อยแล้วดูลายในเมนูเอาแล้วกันเนาะ อันต่อไปเราจะมาชิมปลาไหล คือร้านเนี้ยเขาเป็นเครือของซูชิฮิโร่ดังนั้นเนี่ยไซส์มันคือ à la carte ของซูชิฮิโร่เลย ปลาไหลนี้ก็คำละถ้าโปรโมชั่นก็ เจ็ดแปดสิบ บาท เต็มคำมากหวานมีให้เคี้ยว ซอสจะเป็นหวานนำไม่ได้ข้นมาก ตัวปลาไหลเนี่ยไม่ได้นิ่มแบบเละไปเลย มีมีดึงๆตรงกลางนิดนึง อันนี้เป็นอิคุระเม็ดใหญ่ปานกลางไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ อิคุระจะเป็นเค็มอมเปรี้ยวนิดหน่อยนะครับ ข้าวนี่เกือบเต็มถึงข้างบนเห็นปะไม่ใช่เกือบข้าวเต็มถึงข้างบนเลย อันนี้จะเป็นเนื้อซูชิเนื้อชิ้นใหญ่ๆแล้วก็ราดซอสแล้วก็ top ด้วยโทบิโกะด้านบน เนื้อนุ่มแต่มีความให้เคี้ยวเคี้ยวแป๊บหนึ่งก็จะขาดอันนี้เป็น signature ของที่นี่คือแก้ว แบ่งนะครับไม่รู้จะเลือกกินอะไรก็เลือกมาสองอย่างเลย เราเลือกน้ำเปล่าชาเขียวมะลิ หวานอ่อนๆหอมหอมชาเขียวมะลิเหมือน เหมือนเฮลบูบอยที่มันเป็นชาเขียวมะลิอ่ะอันนี้สั่งเอ่อคนอื่นกินไปบ้างแล้วนะครับอันนี้จะเป็นแซลมอนแซลมอน burn ท้องแซลมอนแล้วก็ไข่หวานเริ่มจากไข่หวานก่อนละกันไข่หวานเนี่ยเนื้อมีความดึงๆอืมเนียนนุ่ม ดึงละลายมีความเย็นหวานไม่อ่อนมากแล้วก็ไม่ไม่เข้มมากหวานกลางๆแซลมอนลายประมาณนี้ชิ้นไม่หนาไม่บางเกินไประหว่างเรารอโชยุกับวาซาบินะครับเราเดี๋ยวมาสลับมาชิมอย่างอื่นก่อนชีสบอลเมย์เป็นคนที่ชอบกินชีสทอดมากไม่ว่าจะมันจะมาเป็นรูปลักษณ์เป็นกลมเป็นแท่งเป็นอะไรก็ตามแต่ก่อนอ่ะมันเป็น station ที่สามารถให้เราทอดได้เองมันก็จะเป็นความสนุกของคนที่มากินแต่ว่าบางคนเขาอาจจะขี้เกียจทำเขาก็เลยทำให้แบบ อืมอืม ยืดมันเป็นชีสแบบหอมด้านนอกกรอบไม่อมน้ำมันมากซอสมีความหวานถือว่าถ้าใครชอบกินอะไรที่มีความครีมความนุ่มความนม อันนี้ก็จะเป็นตัวเลือกหนึ่งโต๊ะมันเต็มนะครับรีวิวข้างๆอย่างเงี้ยแหละนี่เป็นทาโกยากิ หนึ่งที่จะมาสามลูกแบบนี้ อุ้ย ถ้าเป่าเนี่ยกระเด็น ซอสเขารสชาติไม่แรงหวาน ข้างนอกกรอบนิดเดียวปลาหมึกสามชิ้นกรอบดี รสชาติไม่เข้มข้นมากปลาหมึกโอเคแป้งตรงกลางนิ่มๆอันนี้โชยุกับวาซาบิวาซาบิเขาจะเป็นเปียกๆนิดนึง เดี๋ยวเราจะชิมแซลมอนก่อน มันคือคุณภาพวัตถุดิบแหละ โชยุที่นี่รสชาติเค็มจัด วาซาบิ ขึ้นปานกลางไม่ขึ้นจัดมากอันนี้แซลมอน burn burn มาค่อนข้างสุกเลย สุกเลยแหละ burn มากไป นิดนึงคือถ้าใครจะสั่งอันนี้สำหรับคนที่ชอบกินสุกเลยมากกว่าเพราะเนื้อด้านนอกมันจะกระด้างไปนิดนึง สำหรับคนที่ไม่ชอบปลาดิบอะที่แบบกลัวมันหยุ่ยๆอะนะครับก็กินเป็นแซลมอน burn แบบนี้ได้มันก็จะไม่หยุ่ยอันนี้เป็นท้องแซลมอน นะครับ แต่โชยุเค็มจัดจริงๆอันนี้เป็นหอยเชลล์ไดนาไมต์นะครับเวลาสั่งมาเราสามารถเอามาวางบนเตาเพิ่มได้นี่วางแบบเดียวข้างล่างก็จะเดือดเพราะว่าเขา น่าจะผัดประมาณนึงมาแล้วแหละ มีความหอมผักอะไรตรงเนี้ยรสชาติซอสจะ เผ็ดปลายลิ้นนิดนึง หอยเชลล์เด้งดึบๆดีซอสเค็มอมหวานนิดนึงเดี๋ยวชิมหอยแมลงภู่หน่อยนะ เวลาย่างหอยเนี่ย พอมันแห้งตัวมันจะติดกับเปลือกนิดนึงอ่ะต้องแซะหน่อยอ๋อ อันนี้มันแปลกกว่าปกติด้วยอ่ะเนื่องจากตัวนี้มัน มันมีไอ้ที่มันยึดตัวหอยไว้ถึงสองอันนะอันนี้ เดี๋ยวต้องชิมเปล่าๆเพราะว่าเขาราดซอสมาแล้วจิ้มดีกว่าจิ้มซีfood ดีกว่า ไม่ได้เด้งมาก แต่ก็ไม่ได้ถึงกับเป็นทรายไปเลย สดกลางๆนิดนึง อันนี้ปลาหมึก พอจิ้มซีฟู้ดไป รู้สึกได้ว่ามันหวาน เด้งอยู่ นุ่มตรงกลาง อันนี้เป็นแฮมเบอร์กเนื้อชีสนะครับ เขาจะมีซอสผัดตรงนี้มาด้วย เป็นเนื้อบด เนื้อสับ เนื้อสับมากกว่านะครับ เสิร์ฟมาบนกระทะร้อนนะครับ หอมหวานของผัดที่มันผักเข้ามา เป็นความหวานผสมผักอะ แล้วก็มีชีสไม่รู้สึกเท่าไหร่ แต่มีนิดนึง รู้สึกนิดนึง แล้วก็ด้านนอกจะเกรียมๆ เหมือนจะกรอบนิดนึง แต่ตรงกลางก็นุ่ม แต่พอกินคำใหญ่แล้วมันจะเค็มนำหวานนิดนึง หวานผสมเค็มอะ ร้านนี้มีเวลากินทั้งหมด สอง ชั่วโมงนะครับ ความงงๆนิดนึงนะครับ ก็คือเนื้อที่เป็นชาบูอ่ะ ของที่นี่ จะหนากว่าเนื้อที่เป็นปิ้งย่าง ลองให้ดูความหนา เนี่ยคือความหนาของชาบู ซึ่งจริงเนี่ย แต่นี้คือปิ้งย่าง คือจริงๆมันควรจะสลับกันไหม ไม่รู้นะ ถ้าใครรู้เหตุผลหรือเจ้าของร้านรู้เหตุผลมาเม้นใต้คลิปหน่อยละกันว่า เออทำไมเขาถึงเอาปิ้งย่างบางกว่านะครับ แล้วค้นพบอีกอย่างหนึ่งคือ ตอนที่เราเอาเนื้อลง ถ้าเตาร้อนมันจะไม่ติดกระทะมาก แต่ต้องให้เตาร้อนนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้ามา แล้วหิวๆเนี่ยต้องวอร์มเตาก่อนนิดนึง อยากกินแบบเกาหลีก็กินได้ เพราะเขามีโคชูจังให้ด้วยนะครับ เอา ผักกาดหอมมาแล้วก็เอาหมูเอาเนื้ออย่างนี้ แล้วก็ ทำอย่างนี้ แล้วก็กิน ผักเย็นๆมันก็จะช่วยซอฟต์ทำให้ไอ้พวกนี้ไม่เย็น เอ้ยไม่ร้อนมากเกินไป เวลาย่างเนื้ออย่ากลับบ่อย เวลาว่าถ้าฝั่งหนึ่งมันสุกเนี่ยกลับทีเดียวแล้วกินได้เลย มันจะร่วงลงไป ชิ้นที่เป็นเล็กๆ บางมาก กินทีละสามชิ้นยังได้เลย <laughs> นี่ซอส บาร์บีคิว กุ้งทอดของที่นี่เขาจะมีเอบิเทมปุระแล้วก็เอบิ fry เราสั่งเป็นเอบิ fry มานะครับ มันจะ เป็นแป้งสองสีแบบนี้สีอ่อนกับสีเหลืองเข้ม กรอบ ไม่อมน้ำมัน กุ้งตัวตรงแน่วเลยอะแต่ไม่ค่อยรู้สึกถึงกุ้งเท่าไหร่นะฮะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ เมย์สั่งอันนี้มา มันทอดหน้ายิ้ม ดูจาก สีเนี่ยอมน้ำมันนิดนึงนะ มันมันจืดๆต้องจิ้ม มือมันแผลบเลยอะ แล้วเมย์นี่ใส่ของทอดจริงเนาะ นี่มันม่วงชีสทอดไม่ต้องลำบากคีบให้เอาตะเกียบเจาะลงไปโอ้ยแข็งใช่ใช่กรอบ อืม เหนียวเฮ้ย เราเจออะไรเนี่ย <laughs> นี่มันแป้งล้วนไม่มีนะไม่มีอะไรตกไปด้วยสาบานไม่มีคนดูทั้งประเทศเป็นพยาน เอาใหม่นะ เดี๋ยวนะถ้ามันไม่มีอะไรข้างในมันรักษาความเป็นก้อนไว้ได้ไงอะมันเป็นก้อนได้ไงเมย์จับจานหน่อยดิไหนลองอ่ะอันนี้มี
อันนี้คือชีสทอด
อันนี้คือชีสทอดไม่ใช่มันม่วง
อ่ะแล้วเราแล้วมันม่วงเราไปไหน
เมื่อกี้มันไม่ได้ เมื่อกี้มันไม่ได้กลวงแต่มันมีชีสแต่มันมีไม่เยอะ
ชีสมันไหลไปแล้ว
อันนี้คือแซลมอนแฮมเบอร์ก white sauce ไหน white sauce มันไม่ white ไม่ขาวเลยนะเนี่ยมากับเห็ดมันเป็นซอสสีส้มๆมากกว่าเป็นแฮมเบอร์กแซลมอนที่เนื้อแน่นจังนึกว่าพอเป็นแซลมอนมันจะ เนื้อนิ่มก็จะสุกทั่วถึงข้างในเลยนี่นะครับควันขโมง จริงๆไม่ได้ต่างกับเนื้อมากต่างกันแค่รสสัมผัสข้างในที่นี่มันจะนุ่มเนียนกว่าแล้วนี่มีความ creamy อมเปรี้ยวนิดนึงคล้ายๆกินน้ำสลัดอมเปรี้ยวหน่อยไม่ได้มีเผ็ดแต่ตรงนี้หวานอมเค็มนมจีบหมูจิ้งโฉ่ที่นี่มีความแปลกมากไม่รู้เขาผสมอะไรเพื่อให้มันติดง่ายขึ้น เนื้อแน่นมากแป้งเลยเละส่วนนี้เป็น ไอซาลาเปาไส้ไหลหน้านกอะหลายๆที่จะมีอันนี้ให้กินเกือบเกือบทุกร้านเลยที่มีซาลาเปาไส้ไข่เค็มก็จะเป็นแบบนี้อันนี้เขานึ่งไว้นานตรงจนข้างล่างมันเปียก เนี่ยฮะ เป็นแบบนี้แป้งข้างล่างชื้นเกินไปหน่อยความนุ่มมันมันเลยจุดอร่อยมันนิดนึงอ่ะเออแบตอึดจริงๆอ่ะถ่ายคลิปจะจบนะกินแบตไปเท่านี้เองอ่ะ
ใช่แล้วจะบอกว่ารุ่นเนี้ยแบตอึดมาก
ขายของขายของอยากได้แล้วปกติเวลาถ่ายจบร้านนึงเนี่ยแบตจะเหลือไม่ถึงครึ่งโฆษณา iPhone ไปด้วยเลยอันนี้เป็น วาฟเฟิลกล้วยสตรอเบอรี่ใช่ไหมก็ตามที่เห็นก็น่าใช่ อืมวิปเนื้อเข้มข้นมากนะเป็นวิปที่ จะจืดก็ไม่จืดจะหวานก็ไม่หวานนะวาฟเฟิล ฟังจากเสียงไม่ได้กรอบมากกินกับกล้วยแปลกดีปกติจะเห็นเขาทำกล้วยกับช็อกโกแลตใช่ไหม เป็นแยมเปรี้ยวๆอะวาฟเฟิลนิ่มๆไม่กรอบมากแต่วิปเนื้อหนักหนักมากหนักอีกนิดเดียวจะเป็นมูสแล้วอันนี้ไม่หนัก ไม่ได้หนักขนาดนั้นเท่ากันแหละเนื้อหนักเท่ากันอันนี้เป็นเครปไอติมไอติมอะไรเนี่ยกินทุกองค์ประกอบพร้อมๆกันแล้วกันเนาะเครปมันดูเหมือนแป้งหนา หืมทำไมแป้งหนาขนาดนี้ไม่เคยเจอเครปที่ คือมันหนาแล้วมันติดกันอะหวานอันนี้กับอันนี้ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่อีกนิดนึงอีกนิดนึงขนมหวานขออีกนิดนึงไม่ใช่ขอกินเพิ่มก็สรุปนะครับร้านนี้ก็มีทั้งชาบูปิ้งย่างแล้วก็ส่วนตัวรู้สึกว่าถ้าไม่ได้ซีเรียสปิ้งย่างเมนูที่คุ้มที่สุดก็คือราคาชาบูหกเก้าเก้าก็จะได้กินครบถ้าจะกินปิ้งย่างก็คือเพิ่มขึ้นมานิดนึงก็คือเขาเพิ่มถาดมาให้กับซอสที่ราดไปบน เนื้อนะครับ มันจะต่างกันที่ ความบางของการหั่นน่าจะเพื่อให้ซอสมันซึมเข้าไปพอเมื่อกี้ลองเอาเนื้อ ชาบูมาย่างดูเพราะมันหนาขึ้นไม่เหมือนกันจริงๆการการที่ราดซอสมาก่อนแล้วย่างกับการที่ย่างเราค่อยไปจิ้มนะครับให้สัมผัสของรสชาติที่ซึมในเนื้อไม่เหมือนกันนะครับราดก่อนแล้วค่อยไปปิ้งเนี่ยรสชาติมันเข้าเนื้อมากกว่า น่าจะเป็นเหตุผลนี้มากกว่า ถ้า add ไลน์เขาก็จะมีโปรโมชั่น ก็สำหรับร้านนี้ก็เท่านี้แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ การรีวิวแบบ real ๆนะฮะไม่บอกว่าดีไม่ดีบอกแค่ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็รสชาติเป็นไง แล้วก็เจอกันทุกๆวันศุกร์ตอนห้าโมงครึ่งบ๊ายบาย สวัสดีครับ